เบิ่งดูพี่น้อง บ้านเราเขาเอิ้นว่าฟานแม่นบ่นี่ อยู่นี่เอิ้นบัมบี้เหรอ
Ja, det är rådjur.
ฮะรู้อยู่
Rådjur.
นี่ฮะ
Eller Bambi också.
Det de äter mat. De titta, titta อันนั้นคุณได้เข้า มา
Och de är oroliga annars ser de eller de.
อ่า
Vi går ut och så pst, hoppa, hoppa.
อ่าอ่า
Gömma sig.
Det gott mat.
Mm.
Så. Nej.
Mm. Mm.
De tittar vi åt också.
Men vi inte går ut, de är inga oroliga så mycket.
อ่าอ่า อ่า Oj, oj. De vet, de förstår, de ska gå.
Och det är farligt för de har väg, de går igenom samma vi kastar skräp.
อืม
De går stora vägar, komma
โอ้ โอ้
gå hit.
โอ้ย เขาเพิ่นไอ้มีตัวหนึ่งค่ะ ที่นอนตายอยู่หม้องอันย่าจ๋าไปเห็นกับเขาก็ส่ำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้องสิแม่นคู่กันนี่ล่ะแต่กี้มันมีคู่บัดตอนนี้เพิ่นก็สิบ่มีคู่ตัวเพิ่นมาตัวเดียวพอไปเห็นย่าจ๋าไปเห็นซากศพเพิ่นนอนอยู่ โอ้ยแต่เสียดายพุ่นน่ะเพิ่นมีเขาแล้วตอนนี้นี่ล่ะค่ะสัตว์ป่าเขาเจ้าอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะพี่น้อง ก็เคยเห็นอันผู้เขาเจ้าดูแลเขาเจ้าระมัดระวังเขาเจ้ามานี่เรื่อยอยู่เด้ค่ะพี่น้องเฮ้ยนี่เป็นตาฮักบ่พี่น้องว่าเพิ่นก็กินหญ้ากินยูของเพิ่นเพิ่นเอาดอกหญ้าลมไหมพี่น้องลมคักพุ่นน่ะ
Mm.
สิออกมาหดผักมื้อนี้
Snart mätt.
ออกมาหดสวนฮะ
Nej.
De hoppar.
Den går där. Nej, de går där. Snart den går över vägen.
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะ อันนี้ถึงสีแดงก็สีแดงคนละสี คนละแบบค่ะ นี่ฮอดฤดูดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะฮอดฤดูดอกไม้แต่ว่าเป็นหยังคือจั่งมักแท้ดอกไม้แต่ว่าแพ้เกสรพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเราก็ลุกได้2มื้อ3มื้อนี่ล่ะจ้า สีแดงแต่คนละอย่างกันเนาะพี่น้องเนาะคนละ <coughs> รูปแบบกันค่ะ อันนี้ถึงสีแดงก็สีแดงคนละสี คนละแบบค่ะ นี่ ฮอดฤดูดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฮอดฤดูดอกไม้ แต่ว่าเป็นหยังคือจั่งมักแท้ดอกไม้แต่ว่าแพ้เกสรพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเราก็ลุกได้2 มื้อ 3 มื้อนี่ล่ะจ้า สีแดงแต่คนละอย่างกันเนาะพี่น้องเนาะคนละ <coughs> รูปแบบกันค่ะ
Och sen vänster.
นี่แมลงภู่ก็คือผู้บ่าวนี่เนาะค่ะเนาะ ตอมผู้สาวผู้นั้นผู้นี้พู้นน่ะ เห็นผู้สาวผู้งามก็ตอมผู้นั้นผู้นี้ไปซั้นแหล้ว ผู้บ่าวเพิ่นเจ้าชู้ อันนั้นพี่น้องดอกไม้งามคัก
Det är fortfarande på svenska, va? Ja, faktiskt. Ja, det var ingen höjdare.
Ja, tack så hemskt mycket för att
Ja, ha det gött.
Ha det gott. Hej, hej.
Rundan även i bilen.
<laughs>